บริษัทงานจ้างสำรวจทั้ง 5 บริษัทการออกแบบ โครงการผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์ประชุมกลุ่มย่อย เวทีแรกครั้งที่ 2 เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งใน 5 อำเภอ ในที่ประชุมเห็นด้วยกับโครงการนี้ เน้นต้องอย่าให้คนต้นน้ำขาดน้ำ วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่อาคารอเนกประสงค์ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลหลุมรัง ตำบลหนองรี อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี นายอธิพัฒน์ ธนาไพศาลวรกุล ปลัดอำเภอได้รับมอบหมายจากนายอำเภอบ่อพลอยให้เป็นประธานเปิดการประชุมกลุ่มย่อย โดยมีนายอิทธิพัฒน์ รัตนสุวรรณาชัย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหลุมรัง ให้การต้อนรับ โอกาสเปิดการประชุม นายอธิพัฒน์ ธนาไพศาลวรกุล ปลัดอำเภอบ่อพลอย ได้กล่าวว่าตนเองได้อยู่มาหลายจังหวัด ทั้งจังหวัดอุดรธานี จังหวัดนครราชสีมา พบเจอปัญหาภัยแล้งมาตลอด ก่อนย้ายไปอยู่กรมการปกครอง ย้ายมาเป็นปลัดอำเภอบ่อพลอย ก็ได้ศึกษาปัญหาเรื่องนี้มาบ้าง และหากโครงการนี้ดำเนินการแล้วเสร็จประชาชนจะได้รับประโยชน์อย่างแท้จริง โอกาสนี้นายปรัชญา พงษ์สิงห์จันทร์ ตำแหน่งผู้อำนวยการส่วนวิศวกรโยธาชำนาญการพิเศษ ส่วนออกแบบระบบชลประทานกล่าววัตถุประสงค์ของโครงการผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์เพื่อนำน้ำไปใช้ในพื้นที่แห้งแล้งของจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งทางกรมชลประทานได้ว่าจ้างทั้ง 5 บริษัทที่จะทำออกแบบสำรวจเส้นทางการก่อสร้าง โครงการผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์ไปยังพื้นที่ 4 อำเภอประกอบด้วย อำเภอศรีสวัสดิ์ บ่อพลอย หนองปรือบางส่วน ห้วยกระเจา และอำเภอเลาขวัญ ซึ่งเป็นพื้นที่แห้งแล้งมานาน ทำให้พื้นที่ส่วนใหญ่ประชาชนประกอบอาชีพเกษตรกรรมเกือบ 500,000 ไร่ รวมถึงน้ำอุปโภคบริโภค ส่วนรายละเอียดต่างๆ ทั้งโครงการก่อสร้างการเวนคืนที่ดินจะให้ทางวิศวกรรมของบริษัทเป็นผู้ชี้แจงกับผู้ร่วมประชุมในครั้งนี้ นายชลเทศมงคลศิลป์ วิศวกรโครงการพร้อมนายประยุทธ์เจริญกุล กล่าวว่า ซึ่งการจัดประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่ 2 เวทีแรกเริ่มขึ้นในพื้นที่ตำบลหลุมรัง ซึ่งเป็นพื้นที่ต้นน้ำก่อนไปสู่ในอำเภอต่างๆ โดยในที่ประชุมได้มีการซักถามถึงโครงการจากเจ้าหน้าที่ทั้งสองท่าน โดยส่วนใหญ่ประชาชนต้องการให้โครงการนี้สร้างให้เสร็จโดยเร็ว เพื่อบรรเทาปัญหาความแห้งแล้ง แต่ประชาชนในพื้นที่ต้องการเมื่อก่อสร้างแล้ว ประชาชนในพื้นที่จะนำน้ำผ่านไปยังปลายทางจะต้องมีน้ำใช้ด้วย ไม่ใช่แค่ผ่านไปเท่านั้น แต่คนต้นน้ำกับขาดแคลนน้ำภายหลังยกตัวอย่างในช่วงการก่อสร้างเขื่อนศรีนครินทร์ใหม่ๆ ประชาชนให้ความร่วมมือสุดท้ายประชาชนในพื้นที่กลับไม่มีไฟฟ้าและน้ำอุปโภคบริโภค จนถึงเวลานี้คนหลุมรังไม่ต้องการให้เกิดเรื่องเช่นนี้ ส่วนปัญหาการเวนคืนที่ดินมีทั้งที่ดินที่อยู่ในการครอบครองของรัฐเช่นที่ดินสปก.
ที่ดินพบท5มีอยู่จำนวนมากที่อยู่ในโครงการ และที่ดินมีเอกสารสิทธิ์ด้วยเช่นกัน ทางกรมชลประทานก็มีการเวนคืนให้กับสัดส่วนของที่ดินนายอิทธิพัฒน์ รัตนสุวรรณาชัย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหลุมรัง ได้กล่าวถึงโครงการผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์เป็นเรื่องที่ดี ปัญหาภัยแล้งจะหมดไป แต่ต้องดูว่าอ่างเก็บน้ำตัวเขื่อนรองรับเพียงพอจะส่งมาให้โครงการนี้หรือไม่ ไม่เช่นนั้นอาจจะตายแค่ยกแรก ปัจจุบันเมื่อเกิดฝนตกหนักก็น้ำท่วม พอถึงหน้าแล้งก็แล้ง ขาดน้ำเกษตรกรส่วนใหญ่ 80% ปลูกอ้อย ปลูกข้าว เพราะการทำเกษตรปัจจัยหลักคือน้ำ เมื่อหน่วยงานทุกหน่วยเล็งเห็นความสำคัญตามที่ท้องถิ่นได้เสนอไป จึงได้มีการสำรวจเส้นทางการผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์มาในพื้นที่แห้งแล้ง โดยอ่างเก็บน้ำลำอีซูมีแหล่งกักเก็บน้ำ เมื่อผันน้ำมาจากเขื่อนศรีนครินทร์ก่อนส่งผ่านไปยังอำเภอห้วยกระเจาอำเภอเลาขวัญที่ประชาชนเรียกขานว่าเป็นแดนอีสานนั้นเป็นเรื่องที่ดี นายอิทธิพัฒน์ รัตนสุวรรณาชัย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหลุมรังกล่าวต่ออีกว่าในพื้นที่ยังมีที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์บ้าง ไม่มีเอกสารสิทธิ์บ้าง เมื่อชุดสำรวจลงพื้นที่แล้วให้รับปัญหาความต้องการของประชาชน กลับไปแจ้งกับทางกรมชล ทราบอย่างแท้จริง ปัญหาใหญ่สามารถผ่านได้ แต่อย่าข้ามปัญหาเล็กๆเหล่านี้ ฝากขอให้แก้กับทุกส่วนให้เท่าเทียมกัน
ซึ่งจริงๆแล้วโครงการนี้ไม่ว่าในเขตอำเภอบ่อพลอยหนองปลือ เลาขวัญห้วยกระเจาซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นอำเภออีสานของจังหวัดกาญ นะครับแต่ก็ยังโชคดี ที่มีเขื่อนศรีนครินทร์ซึ่งเอาจากภูเขามาทำเป็นเขื่อน ก็สามารถเก็บน้ำผลิตไฟฟ้าในเขื่อนศรีนครินทร์ซึ่งทำให้ไฟฟ้าเนี่ย ได้ใช้กันทั่วถึงยันกรุงเทพ แต่ตรงนี้ก็ในโอกาสที่ในความแล้งทางผู้หลักผู้ใหญ่หรือทางรัฐบาลหรือผู้นำต่างๆเล็งเห็นความแล้งของชาวบ้านซึ่งจะไม่มีต้นทุนน้ำไม่มีน้ำมีแค่ลำตะเพินไหลผ่านเพียงเล็กน้อยเวลาหน้าฝนก็น้ำท่วมหน้าแล้งเราขาดแคลนเรื่องน้ำ พื้นที่ในตำบลผมหรือข้างเคียงเนี่ยน่าจะเป็นเกษตรกรไม่ต่ำกว่า 80% ซึ่งปลูกอ้อยปลูกข้าวปลูกมันปลูกสับปะรดซึ่งเป็นพืชต้องการน้ำทั้งสิ้น นะครับเมื่อมีการมาออกมาสำรวจก็ หน่วยราชการนะครับไม่ว่าทางส่วนต่างๆหรือผู้ว่าก็ได้เล็งเห็นจากปัญหาที่พวกผมนำปัญหาจากชาวบ้านเรื่องการขาดแคลนน้ำต่างๆเนี่ยนำไปสู่ ในระบบก็มีส่วนกลางให้ออกมาสำรวจ เรื่องการทำให้เอาผันน้ำเขื่อนศรีนครินทร์นะครับมาสู่ลำอีซูและลำซูเนี่ยจะมีที่เก็บน้ำลำอีซูแล้วก็มาหลุมหลังและส่งไปที่ห้วยกระเจาเลาขวัญนั่นก็เป็นโครงการที่ดี แต่เนื่องจากว่า เป็นโครงการใหญ่ นะครับมีการผ่านที่หลายที่หลายตำแหน่งนะครับหลายจุดซึ่งจะเป็นพื้นที่ มีเอกสารสิทธิ์บ้าง ไม่มีเอกสารสิทธิ์บ้าง แต่ถามจริงๆแล้วความต้องการประชาชนเนี่ยมีความต้องการสูงมาก แต่ก็ฝากให้หน่วยสำรวจนะครับที่มาเนี่ยให้รับปัญหาจากความคิดเห็นต่างๆ ผมเชื่อว่าเมื่อปัญหาหลักใหญ่เราได้ แต่เราอย่าข้ามปัญหาเล็กนะครับ ซึ่งปัญหาเล็กๆน้อยๆจากต้นน้ำขาดน้ำบ้าง หรือผ่านที่ตรงเหลี่ยมตรงไหนที่ชาวบ้านมีที่น้อย ให้มองปัญหาต่างๆ ผมว่าเราจะสร้างปัญหาใหญ่แต่ปัญหาเล็กมันมี เราก็อยากให้แก้ทุกส่วนนะครับ ผมเชื่อว่าเราโครงการดีๆเนี่ยผมอยากให้เกิดมากจริงๆจากใจผม เพราะเรารู้ว่าเกษตรกรเนี่ยอยู่ได้เพราะน้ำนะครับ ถ้าไม่มีน้ำเนี่ยทำกินลำบาก เพราะยิ่ง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับฝนฟ้าไม่อำนวยการเลยนะครับ แย่มากก็ทำให้เกษตรกรราคาพืชผลก็ถูก ฉะนั้นเป็นเรื่องที่หัวใจหลักถ้ามีน้ำในทำเกษตรก็สามารถกำหนดเวลาการออกได้ ถ้าไม่มีน้ำเนี่ยต้นทุนก็สินค้าเราก็แพงค่าไฟก็แพงนะครับ ถ้ามีน้ำมาส่งมันเนี่ยมันก็จะทำให้ถูกลง ตอนนี้ผมเจาะบ่อน้ำบาดาลแต่ละที่ เชื่อไหมครับว่าบ่อจบ 80,000 90,000 ถึงแสนนะครับ ซึ่งเป็นต้นกว่าจะได้เงินคืนเนี่ยทุนลำบากมาก คนที่เกษตรกรตามดำเนี่ยก็จะลำบาก เมื่อมีน้ำก็ผลท้ายก็ต้องจำนองที่จำหน่ายต่างๆอยู่ไม่ได้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่อยากให้รัฐบาลเล็งเห็นความสำคัญของโครงการเขื่อนศรีที่ผันน้ำมา 3-4 อำเภอนี้นะครับ แล้วก็ขอฝากไว้ด้วยว่าถ้างบประมาณติดขัดเรื่องกฎหมายเรื่องปัญหาเรื่องของอุทยานที่ดินจะต้องขออนุญาตการขยายพื้นที่ให้ปริมาณน้ำเก็บพอเพียงต่างๆ ก็อยากฝากไปถึงที่ผู้นำหรือรัฐบาล หรือสสที่เกี่ยวข้อง หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับแก้ปัญหาเรื่องนี้เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของคน 4 อำเภอนี้นะครับครับขอฝากไว้ด้วยครับในปัญหาต่างๆอยากให้เกิดขึ้นครับครับขอบคุณมากครับ